แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายสบาย ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
กู้เหลียง เพียงแค่คุณตกลงจะกลับมาที่เจบันเทิง ผมจะหยุดการแต่งงานนี้ทันที และเราสองคนก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ผมจะขอคุณแต่งงาน ผมจะขอคุณแต่งงาน ฮะ พูดจาไร้สาระอะไร ฉันนี่น่าจะแต่งงานกับคุณ ประสาทเหรอ ขอให้คุณเลิกกับไอ้หน้าขาวนั่น และกลับมาผม ผมจะทำให้คุณทุกอย่าง งั้นฉันให้คุณไปตาย คุณจะไปไหม คุณไม่อยากเลิกกับเขาเพื่อกลับมาผมขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อจะมีหรือไม่มีเขา ฉันก็ไม่มีทางกลับมาหาคุณแน่ ถ้างั้นคุณก็อย่ามาโทษว่าผมใจร้ายกับคนที่คุณปั้นมาก็แล้วกัน ถ้านายกล้าแตะต้องเขา ก็เตรียมตัวรับผลที่จะตามมาได้เลย คุณคิดว่าเน็ตไอดอลที่กำลังดังมากๆ ถูกเปิดว่ามีอะไรกับผู้หญิงในงานแต่งของผม และนักปั้นศิลปินมือหนึ่งถูกศิลปินหน้าใหม่ของตัวเองที่กำลังคบกันทรยศ จากแบบนี้มันจะฮิตชาร์ตขนาดไหนกันนะ <laughs> เจียงหยุนเจ๋อ นายกำลังท้าทายฉันนะ ใช่ ฉันกำลังท้าทายเธอ ฉันต้องการทำให้เธอได้รู้ผลของการไม่กลับมาหาฉัน งั้นฉันก็ทำให้นายได้เห็นเช่นกัน ว่าการท้าทายขีดจำกัดของฉัน มันจะต้องชดใช้ยังไง เธอคิดว่าตอนนี้เธอจะช่วยเขาได้ไงเหรอ แค่ประตูบานนี้ที่มีปัญญาออกไปได้เลย ถ้าฉันจะไปนายก็ขวางฉันไม่ได้หรอก ฟุบ ตุบ โถ่ย เธอเอาเขาไปขังไว้ที่ไหน ถ้ากล้าหลอกฉัน ฉันจะให้เธอได้ลิ้มรสฝีมือฉันแบบจุกๆแน่ เออประธานกู้คะ กู้เฟินเหยียนสั่งให้ฉันแอบอ้างชื่อคุณหลอกใช้คุณชายเย่ไปที่ห้องรับแขกของโรงแรมค่ะ พาฉันไป ค่ะค่ะค่ะ ห้องนั้นค่ะ คุณกู้เฟินเหยียนห้ามให้พวกเราเข้าไป พวกเธอทำอะไรคะ คุณกู้ให้เรานำไวน์ที่ใส่ยาปลุกเซ็กเข้าไปข้างใน จากนั้นก็ให้ผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปด้วยค่ะ และฉันก็เห็นว่าคุณชายเย่ได้ดื่มไวน์แก้วนั้นแล้วด้วยนะคะ โถ่ย ทุเรศจริงๆ ฟุบ เอ๊ะใครกัน คู่เหลียง เธอทำอะไร กู้เฟินเหยียนอยากตายมากก็บอกมาตรงๆ ในเมื่อพวกแกไม่อยากให้งานแต่งงานนี่มันราบรื่น หาเรื่องฉันไม่ยอมเลิก ฉันก็เสนอความปรารถนาของพวกแก ไม่ต้องแต่งมันแล้ว ฟุบ เออโอ๊ย เย่หลิงเฉิน คุณเป็นไงบ้าง รู้ไหมว่าฉันคือใคร ที่รักช่วยผมด้วย เออเออฉัน นายมากับฉัน นายอยู่นี่แป๊บนะฉันจะไปเคลียร์เรื่องวุ่นวายด้านนอกก่อน ไม่ต้องกลัวนะเถียกจะร่วมหอกับเจียงหยุนเจ๋อมากไม่ใช่เหรอ นี่ฉันกำลังช่วยเธอสมหวังไงล่ะ กู้เฟินเหยียนเธอยอมทำตามที่เจียงหยุนเจ๋อบอกทุกอย่างโดยไม่ลืมหูลืมตา แต่ขณะที่เธอกำลังช่วยเขา เขากลับพูดกับฉันว่าถ้าหากฉันยอมกลับไปอยู่เคียงข้างเขา ฉันก็จะเป็นภรรยาของเขาเหมือนเดิม เธอมันก็แค่เครื่องมือ ให้เขาใช้ประโยชน์ก็แค่นั้นแหละ เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เจียงหยุนเจ๋อไม่มีทางทำกับฉันแบบนั้น ไม่มีทาง อย่าไปฟังผู้หญิงคนนั้นพูดจาเหลวไหล เขาต้องการทำลายงานแต่งของเรา ให้เราเสียหน้า เธอหลอกฉัน ฉันกับเจียงหยุนเจ๋อเรารักกัน เธอมาดิฉาถึงได้พูดแบบนั้น กู้เหลียง เธอไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขา เธออย่ามาคิดสร้างความร้าวฉานให้ฉัน สมกับเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆ คนหนึ่งก็พูดจาหลอกลวงเก่ง คนหนึ่งก็ไร้สมอง <laughs> เข้ากันสุดๆไปเลย ประธานเจียง ถ้านายไม่อยากให้งานแต่งวันนี้ต้องล่ม ฉันขอแนะนำให้ถ่วงเวลาออกไปซะ ยุนเจ๋อ ฉัน ฉัน ฉันทรมานมาก คุณดื่มไวน์ก็ไปเลย สงบจิตสงบใจหน่อย ประธานเจียงขี้อายแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฉันจำได้ว่าแต่ก่อนหน้านี้ขณะในออฟฟิศทั้งสองคนยังกล้าเลยนี่ ตอนนี้ตรงนี้ก็ไม่มีใครสักหน่อย ประธานเจียงจะอายไปทำไม อ๋อ ฉันยังอยู่นี่เนาะ เป็นก้างขวางคอพวกเธอสินะ เธอไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ เมื่อไหร่นายจะตื่นนะ อืม ตื่นแล้วเหรอ อืม ตื่นก็ดีแล้ว รอยนี่มันเกิดได้ไง ไม่มีอะไร ตอนฉันกรอกไวน์ใส่ปากคู่เฟินเหยียน ถูกนางข่วนเข้านะ เย่เหลงเฉินคุณ อืออือ ที่รัก ผมรักคุณนะ เย่จิงเฉิน ฉันนัดแฟนนายมาเจอ ตอนนี้นายคงกระสับกระส่ายมากเลยละสิ ประธานคู่ตัดบทบาทของนางเอกในภาพยนตร์วรรณกรรม ที่ผมได้ลงทุนไปทั้งหมดออก คงเป็นเพราะว่าพระเอกที่ประธานคู่เลือกก็คือแฟนหนุ่มของตัวเอง และคุณชายเย่คนนั้นไม่ชอบผู้หญิงคนไหนเข้าใกล้เขา ประธานคู่จึงต้องทำแบบนี้ใช่ไหม ประธานลู่ตามสืบฉันเหรอ ประธานกู้โกรธผมเหรอครับ ถ้าประธานกู้ไม่ชอบ ผมรับรองครับว่าจะไม่มีครั้งหน้าอีก ประธานลู่ได้สืบข้อมูลส่วนตัวของฉันละเอียดขนาดนี้แล้ว แล้วครั้งหน้าจะเมื่อไหร่อีกล่ะ คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษฉัน ฉันคิดว่าหลังจากการร่วมงานครั้งนี้สิ้นสุด มันจะไม่มีครั้งต่อไปแล้วล่ะค่ะ ประธานสู่อยากพูดอะไรก็พูดมาตรงๆ ฉันคนนี้เกลียดการอ้อมค้อมที่สุด ผมต้องการให้ประธานกู้เก็บนางเอกที่ผมเลือกไว้ นักแสดงหญิงคนนั้นประสบความสำเร็จในการแสดงเป็นอย่างมาก ถ้าว่าประธานกู้ไม่เห็นด้วย ประธานกู้ก็ชดใช้ค่าปิดสัญญาจำนวนสามเท่าให้ผม ประธานสู่ใช้สัญญาบังคับฉันเหรอ ผมแค่อยากเตือนคุณสตูดิโอของประธานคู่เพิ่งจะก่อตั้งได้ไม่ถึงปี ค่าเสียหายที่ต้องชดใช้เป็นเงินหกสิบล้าน ไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆ ฉันมีหลักการของฉัน ถ้าประธานลู่เจตนาใช้สัญญามาบีบบังคับฉัน ถ้างั้นต่อไปฉันก็ต้องปิดบริษัท ฉันก็จะยกเลิกสัญญากับประธานลู่อยู่ดี ฉันพูดจริงทำจริง เออเออประธานกู้ไม่ต้องพูดเหมือนสถานการณ์ตึงเครียดขนาดนั้นหรอกค่ะ ท่านประธานไม่ได้มีเจตนาจะข่มขู่คุณหรอกนะคะ ประธานกู้เราต่างคนต่างต่อยกันคนละก้าวดีกว่าไหม ประธานกู้ตกลงให้นักแสดงหญิงคนนั้นเข้ากลุ่ม ผมก็จะไม่เข้าไปก้าวก่ายว่าคุณจะให้เขาแสดงบทบาทอะไร ประธานกู้ว่าอย่างไงครับ ประธานลู่บอกว่าจะไม่มาก้าวก่ายการจัดการของฉัน มันจริงเหรอ ในใจของประธานกู้ ผมเป็นคนไม่รักษาคำพูดขนาดนั้นเลยเหรอครับ ถ้าประธานกู้ไม่เชื่อ ผมจะให้หลิงเจียทำหนังสือสัญญาขึ้นมาใหม่ อีกฉบับก็ได้เด้อ ไม่จำเป็น ระดับประธานบริษัทตระกูลลู่ ถ้าไม่รักษาคำพูดและถูกล่ำลือออกไป เกรงว่ามันคงไม่น่าฟังมากแล้วหรอกนะโดยประธานลู่จะไม่สนใจชื่อเสียงของตัวเอง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม สนใจชื่อเสียงของตระกูลลู่แน่ ขอบคุณประธานกู้ที่พยายามเข้าใจ ท่านประธานคะ ดูเหมือนว่าประธานกู้จะโกรธจริงๆแล้วนะคะ ฉันรู้ ไปบอกทางโน้นทางนี้จัดการเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็อยู่ที่ความสามารถของเขาเองแล้วล่ะ ค่ะ กู้เหลียง คุณมีเสน่ห์อะไรกันแน่ ผมชักจะสงสัยมากขึ้นทุกทีแล้ว เสี่ยวลู่จะตีหมายเลขห้าของภาพยนตร์วรรณกรรม ไม่ต้องหาคนแล้วนะ ฉันได้คนแล้ว แล้วก็เก็บบทที่แก้ไขให้เร่งมือหน่อย ค่ะ ห้องหนังสือบ้านกู้เหลียง พี่สะใภ้ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับลู่เฉิงที่พี่ต้องการอยู่นี่แล้ว ขอบใจนะ ที่ พี่ใหญ่ พี่สะใภ้ผมสืบข้อมูลของลู่เฉิงให้เขา มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า เขารู้อะไรบ้าง เป็นข้อมูลค่อนข้างทั่วไป ส่วนเรื่องของพี่ที่เกี่ยวข้องกับลู่เฉิง ผมไม่ได้ให้ไป อืม ฉันรู้แล้ว นายส่งคนสองสามคนไปคอยคุ้มกันเธอ ช่วยระมัดระวังการเคลื่อนไหวของลู่เฉิงแทนฉันด้วย สถานที่ตกแต่งฉากภาพยนตร์ ประธานกู้มีอะไรหรือเปล่าครับ เปิดกล้องครั้งแรกฉันก็ต้องมาแสดงความยินดีด้วยอยู่แล้ว อีกสองเดือนข้างหน้าต้องรบกวนพ่วงกับซูด้วยนะ ไม่มีปัญหาครับประธานกู้ เกรงใจเกินไปแล้ว ประธานกู้ ประธานกู้ มีคนสองคนมาคือประธานลู่จากบริษัทลู่กรุ๊ปกับซูอี้ครับ ซูอี้เหรอ ครับ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ ประธานกู้ คุณสู่ประธานลู่ คุณสู่คงไม่ใช่เพื่อนที่คุณบอกใช่ไหม ประธานกู้ฉลาดมากจริงๆโปคุณสู่เป็นเพื่อนกันนะครับ คุณสู่ได้ข่าวว่าผมร่วมงานกับคุณในภาพยนตร์วรรณกรรม รู้สึกสนใจมากเลยขอร่วมด้วย ประธานลู่รู้จักกับซูอี้งั้นเหรอ เขาต้องการช่วยซูอี้หรือมีจุดประสงค์อื่นกันแน่นะ งั้นเหรอ เกรงว่าประธานลู่คงยังไม่รู้นะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีบทบาทผู้หญิงเพียงแค่ห้าคนเท่านั้น ถ้าว่าคุณสู่ต้องการมาร่วมก็เป็นได้แค่สตรีหมายเลขห้า ส่วนตัวฉันคิดว่าคุณสู่ไปถึงนักแสดงอินเตอร์คงไม่ยอมลดตัวเองลงมาถึงขนาดนี้หรอกมั้งคะ อยู่ที่การเลือกของคุณสู่แล้วล่ะครับ ผมเป็นเพียงแค่สะพานเชื่อมให้คุณเท่านั้น ไม่เป็นไรค่ะ ฉันแสดงได้ ประธานกู้แบบนี้ไม่ได้นะครับ ประธานกู้ครับ คุณสู่เป็นนักแสดงระดับอินเตอร์ เราจะทำแบบนั้นกับคุณสู่ไม่ได้นะครับ พ่วงกับซู คุณเองก็ได้ยินแล้วไม่ใช่เหรอ คุณสู่เป็นคนยินยอมด้วยตัวเอง ฉันห้ามไม่ได้หรอกนะ และยิ่งไปกว่านั้น ฉันได้รับปากประธานลู่แล้วด้วย ฉันอยากหน้าประธานลู่ผู้ร่วมลงทุนไม่ได้หรอกใช่ไหมครับ ประธานลู่ ผมต้องหาโอกาสขอบคุณประธานกู้ที่ช่วยผมแล้วล่ะ เสี่ยวลู่ร่างหนังสือสัญญาและเซ็นสัญญากับคุณสู่ทันทีนะ ประธานกู้ครับ เออเออ พ่วงกับซูฉันเองก็ผ่านบทบาทเล็กๆมาก่อน คุณใจฉันได้ตามสบายนะคะ ฉันไม่โกรธแล้วค่ะ เออ คุณสู่งั้นก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ซูอี้เปลี่ยนแปลงนิสัยได้แล้วจริงๆเหรอ คุณสู่ขอคุยเป็นการส่วนตัวได้หรือเปล่า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ประธานลู่คะ หาเจอแล้วล่ะค่ะ อยู่ห้องพักชั้นสองค่ะ โอเค ไม่เจอคุณสู่ไม่กี่เดือนเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เรื่องเมื่อก่อนฉันไร้สาระเอง ฉันกลับไปคิดทบทวนอยู่นานมาก รู้สึกว่าฉันทำผิดต่อประธานกู้ไม่น้อย เพราะฉะนั้นที่คุณสู่กลับมาครั้งนี้เพื่อจะมาขอโทษฉันงั้นเหรอ ก่อนที่คุณสู่จะจากไปเราสองคนเคลียร์กันชัดแล้ว ดังนั้นคุณสู่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้สึกผิดอะไรอีก